เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Hearthstone นะครับในคลิปที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับในวันนี้นะฮะมีตัวส่วนเสริมใหม่ได้ถูกประกาศแล้วก็กำลังจะมาแล้วนะครับนั่นก็คือตัวส่วนเสริม Ash of Outland นะครับ ซึ่งมันจะมีสิ่งใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับนั่นก็คือคลาสใหม่นะฮะหลายๆคนที่ตามข่าวน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าคลาสใหม่มีแล้วมาแล้วนะครับก็คือตัวของ Demon Hunter ไม่สิยังไม่มาแต่ว่า มันกำลังจะมาพร้อมกับตัวส่วนเสริมนี้นะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในตัวของ keyword ของการ์ดต่างๆนะครับที่มาในส่วนเสริมใหม่เนี่ยเราไปดูที่ตัวไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับฮีโร่โดยจะสามารถปลดล็อกตัว ฮีโร่ Demon Hunter ได้ก็ต่อเมื่อเราไปเล่นในตัวของโหมดผจญภัยแล้วนะครับจะเปิดให้เล่นในอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับที่เขาเขียนไว้คิดว่าตัวโหมดผจญภัยก็คงไม่มีอะไรนะครับง่ายๆนะฮะไม่น่าจะยากอะไรน่าจะใช้เวลาเล่นนิดหน่อยแล้วก็ปลดล็อกตัวฮีโร่มาเล่นนะครับอ่ะเราก็สามารถมาดูการ์ดแล้วก็มาลองจัด deck ได้ก่อนในตัวของหน้าเว็บ Hearthstone หลักนี้นะครับ Play Hearthstone นะฮะ ซึ่งก็มาที่เมนูการ์ดนะครับแล้วก็ Build a Deck นะฮะแล้วเราก็จะมาเจอหน้าในส่วนของตัวฮีโร่ตรงนี้นะครับแล้วก็จิ้ม Demon Hunter เข้าไปนะครับเขาก็จะแสดงการ์ด Demon Hunter ที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งการ์ด Demon Hunter นี้เป็นการ์ดที่มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นคลาสใหม่โดยตัว Demon Hunter ลักษณะเป็นยังไงแล้วมี Hero Power ยังไงนะครับหน้าตาก็คือตัว Illidan เนี่ยแหละฮะเราน่าจะคุ้นหน้ากันเนาะพลังฮีโร่ก็คืออ่าเป็นกรงเล็บนะครับ ร่ายหนึ่ง mana แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของฮีโร่หนึ่ง turn นะครับจากที่เราได้เห็นตัว Hero Power แบบนี้นะครับทำให้เราได้พอเข้าใจได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเล่นในสไตล์ของการเอาตัวเองเนี่ยไปตีนะครับจะเล่นสายตีเลยเอาฮีโร่ตีตีตีไม่ว่าจะตีหน้าหรือว่าตี minion อีกฝั่งนะครับโดยเอาจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดที่เขา มีอยู่ที่เป็นตัว basic card ของตัว Demon Hunter เนี่ยมันก็มักจะเป็นการ์ดที่แบบเนี่ยครับอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ตัวฮีโร่บวกหนึ่ง attack ใน turn นี้นะครับ เนี่ยตัวฮีโร่จะไม่โดน damage ใน turn นี้นะครับเวลาที่เราจะไป trade แบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็สามารถที่จะทาน damage ได้นะครับใน turn นี้แล้วก็จะมีการ์ดแบบไอ้พวกอาวุธเสริมนะครับอย่างเช่นอาวุธใบนี้นะฮะ Flame Reaper อาวุธประจำตัวพี่แกนะครับก็จะทำ damage ให้กับตัว minion ที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับถือว่าเป็นคลาสที่ตีหนักตีรุนแรงนะผมว่าหนักกว่า Rogue แล้วก็หนักกว่า Warrior ด้วยนะครับหนักที่สุดในทุกคลาสแล้วแหละเออแล้วก็ถัดมานะครับตัว Demon Hunter มีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวของ Keyword Outcast นะครับ Outcast เนี่ยจะเป็นโบนัสพิเศษนะครับถ้าเราร่ายมันเมื่อมันอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดมันก็จะส่งผลที่เป็นผลพิเศษที่มันเขียนอยู่นะครับอย่างเช่นอ่ะการ์ดใบนี้นะครับ Spectral Sight นะฮะจั่วการ์ดถ้าเป็น Outcast จะจั่วอีกใบหนึ่งหมายความว่าถ้าการ์ดใบนี้ผมจั่วขึ้นมาใช่ไหมปกติการ์ดจั่วขึ้นมามันจะอยู่ขวามือสุดนะครับแล้วผมใช้การ์ดใบนี้ทันทีเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของการ์ดใบนี้เนี่ยจั่วการ์ดอีกใบโดยอัตโนมัติเลยนะครับหรือถ้าเราใช้การ์ดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดองไว้นะครับ จนใบนี้อยู่ซ้ายมือสุดนะฮะ ก็จะสามารถส่งผลตัว Outcast ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น ตัว keyword พิเศษของตัวคลาสใหม่นี้นะครับ การ์ดของตัว Demon Hunter คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูและเข้าไปอ่านกันได้ตรงนี้เลยนะครับในเว็บนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับมาล่างสุดแล้วก็เป็นเป็นภาษาไทยนะครับก็จะได้การ์ดที่แปลเรียบร้อยแล้วเป็นภาษาไทยนะจิ้ม Demon Hunter ก่อนนี่ครับอ่าก็ได้เป็นภาษาไทยเราพูดถึงตัวฮีโร่ใหม่ไปแล้วมาพูดถึงส่วนเสริมใหม่ Ash of Violence keyword ของส่วนเสริมนี้นะครับเป็น keyword ที่เอาจริงไม่ใช่ keyword ใหม่นะแต่มันเป็น keyword ที่เรารู้จักกันแล้วและเขาเลือกที่จะเอา keyword เนี้ยมาเป็น main หลักของส่วนเสริมนี้นะครับก็ออกมาทุกคลาสแล้วนะครับในส่วนของ Demon Hunter การ์ดจะเยอะหน่อยก็ให้เขาเยอะหน่อยเนาะเพราะว่า เเขาไม่มีการ์ดส่วนเสริมเก่าๆนะครับมันเพิ่งจะมาตอนนี้นี่เองก็จะมีการ์ดแค่ไม่กี่ใบนะครับตัว Demon Hunter ก็น่าจะจัด deck ง่ายเพราะด้วยความที่มันไม่ค่อยมีการ์ดนี่แหละเออเรามาดูที่เอกลักษณ์ของส่วนเสริมนี้กันดีกว่า main หลักนะฮะอย่างแรกนะครับนั่นก็คือตัวของ Imprisons นะครับ Imprison จะเป็นปีศาจที่ถูกจองจำนะครับปีศาจที่ถูกจองจำตัวนี้ก็สังเกตง่ายมีคำว่า Imprison อยู่นะครับ ในทุกๆคลาสจะมีตัว Imprison อยู่นะครับเนี่ยเห็นปะตัวเนี้ยก็มีนะครับตัวนี้ก็มีนะครับอ่ะโดยอ่ะผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับตัว Imprison ทุกตัวเนี่ยจะมี text อย่างหนึ่งที่ชื่อว่า dormant นะครับตัว keyword dormant หรือว่าจำศีลตัวนี้นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะฮะจากการ์ดที่ออกมาในก่อนหน้านี้เนี่ยครับอย่างเช่นตัวของเชลซินแล้วก็ตัวของ The Darkness นะครับที่มันจะมีการจำศีลนะฮะการจำศีลก็คือการที่ตัวการ์ดนั้นเนี่ยจะกลายเป็นก้อนก้อนหนึ่งบนบอร์ดนะครับไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยนะครับจะกลายเป็นก้อนที่รกบอร์ดไว้ตรงนั้นนะครับจะสามารถทำอะไรได้ก็ต่อเมื่อมันตื่นขึ้นมานะครับแล้วมันจะตื่นขึ้นมาก็มันก็จะมีเงื่อนไขของมันนะครับอย่างเช่น The Darkness จะเป็นการจั่วเทียนมาครบสามใบใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัว ปีศาจตัว patch ใหม่ตัวนี้นะครับจะเป็นการจำศีลทั้งหมดสอง turn นะครับก็คือเมื่อผ่านไปสอง turn แล้วเนี่ยมันจะทำเอฟเฟกที่มันเขียนอยู่นะครับอย่างเช่นการ์ดใบนี้เมื่อมันจำศีล dormant ครบสอง turn แล้วมันจะโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับโดยมันก็มีโอกาสที่จะโดนตัวฮีโร่ด้วยนะพอใช้คำว่า enemy นะครับถ้าเป็นตัวของฝั่ง Druid นะฮะ Druid บอกว่าจำศีลทั้งหมดสอง turn เมื่อตื่นปุ๊บจะลด cost ของการ์ด minion บนมือลงห้านะครับถือว่าเป็นการ์ดที่มีประโยชน์นะแต่จะแลกกับการที่เราต้องรอมันสอง turn นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว keyword หลักนะฮะอันถัดมานะครับจะเรียกว่า keyword หลักดีไหมเรียกว่าเป็นเอ่อ keyword ก็ได้แหละนะครับนั่นก็คือตัวของ Prime Legendary นะครับหรือว่า Prime ระดับตำนานนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นตัวที่เมื่อมันตายปุ๊บเนี่ยมันจะสับตัว Prime ตัวหนึ่งเข้าไปนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเมื่อตายปุ๊บจะสับตัว อ่า Mushy Mushyfin Prime ลงไปนะครับใน deck อ่าถามว่าตัวนี้คืออะไรเรามาชี้ดูตรงนี้ สังเกตว่าตัวมันโคตรอภิมหาจะเอ่อ god จะใหญ่จะเทพมากเลยนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับ เลือกหนึ่งอย่างนะฮะ จะ summon ตัว Fungal Giant เก้าสิบเก้า ด้วย taunt หรือว่าด้วย rush นะครับ ก็เลือกว่าจะเอา taunt หรือว่า rush ซึ่งไอตัวการ์ด Prime ระดับตำนานพวกนี้มีในทุกคลาสนะครับ แล้วตัวที่ได้มาเนี่ยโหดทุกคลาสนะครับผม <laughs> อย่างเช่นตัวนี้อ่ะตัวนี้สับตัว Prime ตัว ซีซอลงไปใช่ไหม ตัวนี้ก็จะได้เป็น summon สาม Copy ของ minion ตัวนี้นะครับ ถ้าอ่านตามประเภทแบบมาริเดอร์จีโอก็น่าจะจีซอป่ะ เออ น่าจะ น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรผมไม่ได้ Google Translate มานะ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวของ Prime ระดับตำนานนะครับ ซึ่งจะมีในทุกคลาสเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ Dormant ก็เช่นกันนะครับ ปีศาจที่ถูกจองจำจะมีในทุกคลาสเช่นเดียวกันนะฮะ ก็มีหลายใบนะครับ ลองไปนั่งอ่านกันดูนะครับ ผมอาจจะมี live review ตัวการ์ดทั้งหมดนะครับ แต่ดูก่อนนะฮะ ทีนี้กล่าวโดยสรุปจากการที่ผมได้ดูการ์ดทั้งหมดไปแล้วนะครับ ก็คิดว่าตัวของแต่ละคลาสเนี่ยมีทิศทางการเล่นที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ คือถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นตัว Priest เนี่ย คือใน Meta Standard ที่เราเล่นๆกันอยู่เนี่ย ในตัวของการ์ด Priest นะครับ มันจะมีการ์ดที่ถูกทดแทนมาหลายใบเลยนะครับ อย่างเช่นการ์ดใบนี้ก็ออกมาแทนการ์ดที่ออกไปนะครับ เป็นการ buff เลือด ตัว Priest เนี่ยจะเป็นการ buff เลือด ตัวของคลาสอื่นๆ ก็อย่างเช่น Warrior ก็จะเป็นการเล่นกับเกราะนะ ตัวของ Rogue Rogue เนี่ยด้วยความที่ Leroy มันออกไปเป็น Hall of Fame แล้วเนี่ย มันทำให้คลาส Rogue น่าจะ Impact มหาศาลเลยนะครับ โดยการ์ด Rogue ใหม่ๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการ์ดทางด้านสาย stealth นะครับ ก็น่าจะเป็น stealth Rogue มั้ง ตัวของ Druid เนี่ยน่าจะเล่นเป็นตัวใหญ่ๆได้นะครับ ตัว big big ได้ พวก cost เยอะๆนะฮะ อย่างเช่นการ์ดใบนี้ที่เอามาเสริมการลด cost นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไร แนว taunt เล่น minion ตัวใหญ่ๆ พวกนี้นะครับ ตัว Hunter นะครับ Hunter ก็ Beast นะ Hunter การ์ด support เผ่า Beast ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็เล่นกับ Beast เหมือนเดิมนะครับ ตีหน้าตีหน้าเล่น Beast เช่นเคยไม่ต่างจากเดิม Mage จะมีการ์ดประเภทที่เสริม deck ประเภทแบบไม่มี minion ด้วยนะครับ เนี่ยผมว่า Mage spell ในอนาคตอ่ะน่าจะเล่นได้เลยนะ ถ้าเขาออกการ์ดมาเสริมนะครับ อย่างเช่นการ์ดใบนี้จะ discover minion ของ Mage ถ้าเราไม่มี minion ใน deck เนี่ย เราจะได้ทั้งหมด สาม ใบนั่นเลยนะครับ ก็จะมี minion มาเล่น ก็น่าจะเล่นได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ ตัว Paladin นะครับ ตัว Paladin ก็เหมือนเดิมเลยครับ เล่นเป็นแนว buff เหมือนเดิม มีการ์ดตัวตก Murloc เข้ามา ถือว่าดีนะ ก็เอามาเล่นเป็น Murloc ก็ได้นะครับ ตัว Shaman ก็คล้ายๆเดิมนะครับ เล่นเป็นโทเทมเสก minion ให้ cost เยอะขึ้นนะครับ แนว Shaman นะฮะ ใครเคยเล่น Shaman น่าจะเข้าใจ Shaman Warlock ก็เหมือนเดิม Warlock ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ์ดใหม่ แล้วก็แนวทางใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตนะครับ ลองไปอ่านการ์ดกันดูนะครับ จริงๆ การอ่านการ์ดใน แต่ละส่วนเสริมในทุกๆใบผมว่าเป็นเรื่องที่ควรจะทำนะ ถ้าจะเล่นตัว patch ใหม่ต่อๆไปนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เข้าเกมนานเกิน สี่ เดือนเนี่ย ตอนนี้ถ้าเข้าเกมมาเนี่ยเขามี deck แจกฟรีให้ด้วยนะครับ โดยสามารถเลือกได้จาก หนึ่ง ใน เก้า คลาสนี้นะครับ list ในแต่ละคลาสเนี่ยอยู่ในตัวโพสต์ของเพจ Hearthstone หลักนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ตรง description ใต้คลิปไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปดูกันว่าจะกด deck ไหนมาใช้กันนะฮะ โดยการ์ดทั้งหมดก็คือกดมามันก็จะได้การ์ดนั้นด้วยนะครับ สามารถเอามาย่อยได้อีกนะฮะ ก็เป็นของต้อนรับการกลับมานะครับ ซึ่งผมว่าในจุดนี้เป็นจุดที่ดีนะครับ เพราะว่าผู้เล่นที่หายไปนานๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีการ์ดแน่นอนนะครับ การที่เอามาให้อย่างนี้มันก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่เล่นต่อไปได้พักหนึ่งนะฮะ ทีนี้ถัดมาเป็นเรื่องของ pre-purchase นะครับ หรือว่าการซื้อแพ็คไว้ก่อนแล้วก็รอเปิดตอนที่ตัวส่วนเสริมมันมานะครับ pre-purchase รอบนี้จะมีอยู่ สอง เซต ก็คือตัวเซตของ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ จะได้การ์ด ห้าสิบห้า ใบ แล้วก็ได้ Legendary ทองสุ่ม หนึ่ง ใบนะครับ ได้หลังการ์ดของตัวส่วนเสริมนี้ ถือว่าคุ้มราคา ผมบอกทุกส่วนเสริมเลยว่ามันคุ้มราคา แล้วยิ่งมีการปรับในส่วนของการเปิดการ์ดแล้วจะไม่ได้การ์ดซ้ำ คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ การเปิดการ์ดได้การ์ดไม่ซ้ำเนี่ย ถ้าเรายังเปิดการ์ดได้ไม่ครบใน Rarity หรือว่าความหายากนั้นๆ มันก็จะยังไม่ได้การ์ดซ้ำนะครับ สมมติว่าคุณผู้ชมมีการ์ด rare ทั้งหมด สอง ใบในส่วนเสริมเนี้ยที่ยังไม่ครบ แต่การ์ด common การ์ด Epic ครบหมดแล้ว มันก็จะมีโอกาสได้การ์ด common การ์ด Epic ที่ซ้ำนะครับ แต่การ์ด rare ตัวนี้จะยังไม่ได้การ์ดซ้ำ มันจะได้การ์ดที่เป็นการ์ดที่เราไม่มีก่อน ก่อนที่จะได้การ์ดซ้ำนะครับ ดังนั้นถามว่าการ์ดที่เปิดมีโอกาสได้ซ้ำไหม มีโอกาสครับ แต่ว่าเราจะมีโอกาสเปิดได้การ์ดที่เราไม่มีเยอะขึ้นนะครับ มันจะไม่ได้การ์ดซ้ำรัวๆ อ่ะ ผมขอสรุปว่ามีโอกาสที่จะเปิดการ์ดที่ เราไม่มีเยอะขึ้นมากนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็เลยบอกว่ามันน่าซื้อส่วนเสริมรอบนี้นะครับ แล้วก็แพ็คถัดมาที่คุ้มมากๆนะฮะ นั่นก็คือตัวของ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ ได้ซองทั้งหมด เก้าสิบ ซอง ได้ Legendary ทองแบบสุ่มเหมือนกัน หลังการ์ดเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือตัว Hero Shaman นะครับ ตัวของ Lady Vashj นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะได้นั่นคือตัวของ Tavern Pass นะครับ ใน Tavern Pass ประกอบไปด้วย Arena ฟรี สี่ รอบกับ Battleground Perks นะครับ Battleground Perks คืออะไร Battleground Perks ก็คือจะทำให้เราสามารถเลือกฮีโร่ใน Battleground ได้ทั้งหมด สี่ ตัวจาก สาม ตัวนะครับ โคตรดีเลยนะฮะสำหรับคนที่เล่น Battleground แบบผมนะครับ ดีมากๆนะฮะตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลือกฮีโร่ Battleground ใหม่ๆล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขา จะให้สิทธิ์นี้กับ Battleground Perks หรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว Battleground Perks เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมได้รับสิทธิพิเศษที่มาจากส่วนเสริมของ Descent of Dragon ก่อนหน้านี้ที่มาจากการเก็บแพ็คซื้อแพ็คใช่ไหมสิทธิพิเศษตัวนี้มันจะหายไปหลังจากที่ส่วนเสริม Ash of Outland เนี่ยเปิดนะครับ อย่างเช่นแบบสิทธิพิเศษพวกเลือกเล่นสี่ฮีโร่ Match History มันก็จะหายไปนะฮะ ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้เราสามารถเลือกฮีโร่ได้ สี่ ตัวอีกรอบหนึ่งเราต้องมี Battleground Perks นะครับ ซึ่ง Battleground Perks เนี่ยถ้ามีแล้วจะมีตลอดแล้วนะครับ จะไม่เป็นอย่างนี้แล้ว จะมีตลอดถาวรไปเลยนะครับ โดยถ้าใครที่ไม่ pre-pack แพงขนาดนี้ ก็สามารถซื้อตัว Battleground Perks ได้นะครับ ในราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อย โกนะครับ สายฟรียินดีด้วยนะฮะ เพราะว่าสามารถที่จะซื้อด้วยโกได้นะครับผม ผมว่าการที่เขาออกตัว Battleground Perks มาเนี่ย มันเป็นการทำทุนนะ ในส่วนของตัวการพัฒนาโหมด Battleground ต่อๆไปนะครับสำหรับระยะเวลาในการ pre-purchase นะครับ หมดในวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ก็ซื้อกันก่อนวันนั้นเนาะ ถ้าให้ชัวร์นะฮะ ซื้อกันอย่าเกินวันที่ หก เมษายนนะครับ โอเค ในวันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวแนะนำส่วนเสริมใหม่ แล้วก็คลาสใหม่ แล้วก็อะไรใหม่ๆที่เข้ามาใน Hearthstone ตรงนี้นะครับสำหรับการมาไลฟ์ในตัวของการเล่น Demon Hunter หรือว่าการเปิดซองใหม่เล่นตัวส่วนเสริมใหม่เนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์เล่นให้ชมกันนะครับ ประมาณวันที่ สาม วันที่ แปด นะฮะ คิดว่านะวันที่ สาม อาจจะเป็น Demon Hunter ตัววันที่ แปด น่าจะอ่าเป็นการเล่นส่วนเสริมใหม่ เพราะว่ามันปล่อยวันที่ เจ็ด ใช่ไหม ก็จะมาประมาณวันที่ แปด นะครับ ก็ไปรอติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ที่ Twitch inorin Channel นะครับ ก็ไปจิ้มไว้ก่อนนะฮะ จิ้มไปดูก่อน ตอนที่มาดูจริงจะได้มาได้ง่ายๆนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ